ร่วมเฮฮาโดยแลคตาซอยบิ๊ก500โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ ชุดเครื่องนอนทิวลิป
ของแท้แม่ไม่สวยก็ดูดีนะของแท้มีชีวิตชีวาดีนะ
นี่ลมเพลร้องเพลงอะไรเนี่ย
ก็ร้องเพลงปลอบใจพระอาทิตย์นะสิจ๊ะ
นี่ลมเพลทำอะไรเนี่ยยังไม่โดนตัวผมได้ไหมเดี๋ยวผมคัน
ว้ายจะบ้าเหรอฉันไม่ใช่หมามุ้ยนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฉันก็เป็นผู้หญิงแท้ไม่ใช่ผู้หญิงเทียมไม่เชื่อพิสูจน์ก็ได้
นี่ลมเพลอย่าเข้ามาใกล้ได้ไหมผมมีพระ
จะบ้าเหรอฉันไม่ใช่ผีนะและอย่างเนี่ยฉันก็หวังดีกับพระอาทิตย์จริงๆนะช่วงเนี้ยดูพระอาทิตย์เหงาๆอ่ะไม่รู้ว่าจะสนใจผู้หญิงแท้อย่างลมเพหรือเปล่า
นี่ลมเพลผมมีคู่มั่นแล้วนะ
เดี๋ยวคู่มั่นที่เหมือนกับเทยแปลงเพศอย่างต้นข้าวเนี่ยนะวิ จะแซ่บเหมือนลมเพได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ถึงต้นข้าวเขาจะเป็นยังไงนะ ผมก็รักเขา
พระอาทิตย์
ต้นข้าว
มาแล้วเหรอ
คือ ผมมีโทรศัพท์มือถือครับมาแลกกับกำไรที่พี่ขโมยไปครับ
โอ้โห จะบ้าหรือเปล่านี่ ของฉันแพงของแกอีกจะบอกให้ นี่ของฉันแล้วนะเว้ยเล่นเฟซบุ๊กได้ด้วย
งั้น พี่เอาตังค์ไปได้ไหมครับ ผมให้หมดกระเป๋าตังค์นะครับ
นายขอดูหน่อย
เป็นไง
มีแค่200โอ้หน้าตาก็ล่อจนก็จนถูเล็บ
ไม่เหมือนพวกเรา
แล้วพี่ต้องการอะไรอะครับถึงจะคืนกำไรนั่นน่ะ
<laughs> ฉันอยากให้แกเต้นโคโยตี้ให้ดูหน่อย
ให้เต้นโคโยตี้เนี่ยนะ
ถูกต้องครับบอกตรงเลยดูโคโยตี้ครับ
จะบ้าเหรอพี่ ผมเต้นไม่เป็นน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เต้นพวกเรากลับเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรครับ ดุมากเลยที่เธอต้องเข้ามาทักว่าฉันน่ารักชิมิชิมิและที่เข้ามาใกล้ๆฉันคิดอะไรชิมิชิมิมานั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายดูสิดูสิมันเขินนะเธอมันเขินนะเธองงงิงงงงิงงงงิง มาแวะมาเวียนทำเวียนมานั่งมองตา
เซ็กซี่วันนี้เซ็กซี่วันนี้
เรื่องเรื่องใหญ่ ชอบก็เริ่ม
คุณโซ่มาสิครับเดี๋ยวเขาได้ยินหมดหรอก
มันขำนี่ไม่คิดว่าเขาจะยอมทำอะไรขนาดนี้โอ๊ยตุเล่นจริง
ก็เพราะเขารักน้องสิครับก็ถึงทำอย่างเงี้ย ถ่ายต่อถ่ายต่อ แคบลงหน่อยแคบลงหน่อย เออ
เซ็กซี่หน่อย
ว่าฉันจะถูกใจ
ดีมาก
ให้ไวจะเก็บไว้พิจารณา
ใช่เยอะๆเด้งเอวเยอะๆเอวเยอะ
มานั่งมองตาเข้าใจเรื่องอะไรครับ
น่าชัดเลย
หน้าตาให้มีชีวิตชีวาด้วย
ว่าฉันจะ
พี่หัดแน่ใจเหรอว่าจะบริจาคไตให้กับเป็ดอ่ะ
พี่แน่ใจจ้ะเป็ด
พี่หัด แต่หมอบอกนะว่าถ้าพี่บริจาคไตให้เป็ดอ่ะพี่หัดจะตายนะ
ถึงพี่จะตาย พี่ก็ตายอย่างมีความสุข เพราะได้รักษาชีวิตของเป็ดเอาไว้
พี่หัด พี่รักฉันจริงๆเหรอ
ก็ใช่นะสิ พี่รักเป็ดมาก แต่พี่ไม่ได้แสดงออก
แสดงออกบ้างก็ได้นะพี่ ฉันก็รักพี่จ้ะ
เดี๋ยวก่อน พร้อมจะเปลี่ยนไตหรือยัง
หมอมาแล้วเหรอครับ
เอายืนหัวโด่อย่างนี้ก็มาแล้วสินี่หมอนะไม่ใช่มา
เอาละครับไม่ทราบว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนใจหรือยังครับ
ผมพร้อมแล้วครับหมอ
พี่หัด พี่เอาจริงเหรอ
เป็ดอย่าเศร้าอย่าเสียใจไปเลยนะ ถ้าเขาตายไป เขาจะไปรอเป็ดที่ทางช้างเผือก
โกโบริของน้อง
อังสุมาลิน วิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผือก
ดัง หิ่งห้อยเฝ้าคอยคู่
ส่งมาให้ต้อแปดด้วย
ไม่ใช่คาราโอเกะ
นี่มาร้องอะไรกันตลกโปกฮาเนี่ยฮะนี่ชีวิตจริงนะครับไม่ใช่ละคร ตกลงคุณพร้อมหรือยังครับผมต้องรีบไปผ่าหมาจากปากคนไข้อีกนะครับ
ผมพร้อมแล้วครับหมอโยชิ
จริงๆเลย
ดูจังเลยนักสู้ปลาข้าวเหนียว
คนละเรื่องผู้กำอ่ะนอนเลยครับ
ครับ
นี่จะถ้าจะตายก็ตายตรงตักฉันเลยนะพี่หัด
ก่อนอื่น จะต้องวางยาสลบคนไข้เสร็จก่อน
พี่หัด
ครับ
เดี๋ยวครับหมอ นี่อะไรครับ
มันเป็นยาสลบสั่งตรงมาจาก USA ไม่เชื่อ ลองดม เป็นไง
เหม็นมากเลยครับ ไม่ทราบว่าของใครครับเนี่ย
ของหมอเองไม่ได้ซักมา3 เดือนแล้ว
ไหวไหมพี่หัดโอ๊ยหมอพอไหมบอกความจริงพี่หัดไว้เถอะ
เดี๋ยว อะไรเป็ดความจริงอะไรเป็ด
ก็ความจริงนี่ไง นี่ ไอ้
ไอ้วิเวก
ครับ
ไอ้วิเวก
ครับผม
เป็ดจ๋า
จ๋า
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ก็เรื่องคู่กรรมไง
ครับผม
ติ๊ดมีอะไรจะให้ดูตะดาน
ต้นข้าวครับ ฟังผมนะ สิ่งที่ลำบากที่สุดในชีวิตของผมอะ คือการทำใจไม่ให้รักคุณนะต้นข้าว
เฮ้ย ใช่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 นี่ไงเอ้ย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 
เอามาเฮฮาหน้าซอย